กลับมาชมคัดข่าวดีกันต่อนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้ค่ะก็มีกิจกรรมดีๆให้เราได้ทำกันมากมายนะคะอย่างทางครอบครัวข่าวสามก็ร่วมกับรายการ Good Morning Family News ออกอากาศทางช่อง สาม Family ช่อง สิบสาม ค่ะไปจัดกิจกรรมส่งสุขปีใหม่ไทยให้ผู้สูงวัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีเพื่อปลูกฝังค่านิยมให้กับเด็กในการเคารพผู้ใหญ่และเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามของไทยเราด้วยค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศความสนุกสนานที่เกิดขึ้นค่ะเมื่อสองผู้ประกาศข่าวอารมณ์ดีคุณนกนิรมนเมธีสุวกุลและคุณอินปัทวีบัววิรัตน์พานักแสดงเด็กๆทั้งน้องใยไหมน้องน้ำปั่นน้องเคนโดและน้องฟรุตรวมถึงเด็กๆจากทางบ้านที่เคยเป็นแขกรับเชิญในรายการ Good Morning Family ใน Good Morning Family News มาพบปะคุณตาคุณยายซึ่งทั้งหมดได้ร่วมกันทำกิจกรรมสร้างความบันเทิงร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานค่ะ นอกจากความบันเทิงแล้วนะคะทีมงานและเด็กๆยังได้ทำกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุรวมทั้งเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับคุณตาคุณยายได้รับประทานกันอย่างอิ่มอร่อย นอกจากนี้ทางครอบครัวข่าวสามและทางรายการ Good Morning Family News นะคะยังได้ร่วมกับองค์การเภสัชกรรมมอบยาและก็เวชภัณฑ์มูลค่า ห้าหมื่น บาทให้แก่ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดปทุมธานีและก็ยังได้ให้ความรู้กับคุณตาคุณยายเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆรวมไปถึงสมุนไพรบำรุงความจำและการใช้ยาทั่วไปที่ถูกต้องเหมาะสมกับกลุ่มผู้สูงอายุอีกด้วย และก่อนลาจากกันค่ะเด็กๆกับคุณตาคุณยายก็ยังได้ร่วมกันประดิษฐ์กระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติกและดอกไม้ประดิษฐ์จากถุงน้ำยาปรับผ้านุ่มผ่านคำแนะนำจากน้องๆในโครงการ เอ อี ซี สาม อาร์ Ambassador ของมูลนิธิการจัดการทรัพยากรอย่างยั่งยืนหรือมูลนิธิ สาม อาร์ เรียกว่างานนี้ได้ทั้งความสนุกสนานได้ทั้งความรู้ความสุขแล้วก็อิ่มเอมใจกันทุกฝ่ายเลยทีเดียวค่ะ
ดีใจปลื้มใจค่ะแล้วก็เรียกว่าโชคดีมากค่ะ ที่ได้มามาดูให้คุณยายดูหลาย ๆ อย่างเนี่ยปกติแล้วหายากกว่าจะมาเยอะๆ
รู้สึกว่าชื่นชอบเด็กที่ว่าเขามีความสามารถนะคะแล้วก็กล้าแสดงออกซึ่งผู้ใหญ่บางคนยังไม่กล้าเลยอ่ะน่ารักมากเด็กๆทำให้เรามีความสุขเราคิดถึงว่าเรามีลูกหลานเราคงจะมีความสุขนะ
และสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาตารางเดินทางไปไหว้พระไปพร้อมๆกับการพักผ่อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะคัดข่าวดีขอแนะนำให้คุณผู้ชมไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะเพราะว่าที่นั่นนะคะมีทั้งโบสถ์ที่ทำจากไม้ตาลที่ว่ากันว่าเป็นแห่งเดียวในโลกและไม้สักทองทั้งหลังที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ เริ่มกันที่โบสถ์ไม้ตาลที่วัดอ่างสุวรรณหรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวัดหนองหอยนะคะตั้งอยู่ที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยโบสถ์ไม้ตาลหลังนี้มีความกว้าง แปด เมตร ยาว ยี่สิบเก้า เมตร สูง สิบหก เมตร สร้างจากไม้ตาลทั้งหมด ยกเว้นคานและเสาที่ใช้ไม้ตะเคียนเพื่อความแข็งแรงค่ะ โดยพระครูผาสุกวิหารการเจ้าอาวาสบอกว่าหลังจากที่ได้มาเป็นเจ้าอาวาสแล้วท่านก็ได้ตั้งอธิษฐานไว้ว่าจะขอสร้างอุโบสถหลังใหม่เป็นอุโบสถไม้ตาลไว้ที่วัดแห่งนี้แต่ว่าไม่มีสถาปนิกคนไหนรับออกแบบค่ะท่านจึงร่วมกับพระลูกวัดและชาวบ้านร่วมกันสร้างโบสถ์หลังนี้เองแต่ว่าต้องใช้เวลาในการก่อสร้างยาวนานถึงเจ็ดปีครึ่งเลยทีเดียว ซึ่งไม้ตาลกว่า หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ ต้นนะคะมาจากการบริจาคของคนที่ศรัทธาและเป็นไม้ตาลในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ทั้งหมด ซึ่งไม้ตาลที่ใช้สร้างต้องเป็นไม้ตาลอายุ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ปีเพราะว่าเนื้อไม้จะมีความแข็งแรงทนทานและต้องใช้เฉพาะแก่นตาลส่วนที่แข็งแรงที่สุดเท่านั้น ภายในพระอุโบสถนะคะนอกจากจะมีพระประธานที่จำลองมาจากองค์พระพุทธชินราชแล้วก็ยังมีหลวงปู่ไทรพระพุทธรูปยืนเก่าแก่ซึ่งแกะสลักจากไม้ไทรอายุมากกว่า สองร้อย ปีซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่คนย่านนี้ให้ความเคารพศรัทธาเป็นอย่างมากด้วยค่ะ
ก็ทึ่งเหมือนกันเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนว่าจะมีอย่างนี้ที่ในประเทศเราพี่ก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกเลยเพราะว่าเข้ามารู้สึกว่าเออคนรู้เพราะไม่เคยเห็นสวยมากสวยแล้วก็ ดีใจเพราะของบ้านเรายังมีของสวยๆอยู่เยอะอะไรประมาณนี้ เข้ามายังว่าเออเดี๋ยวหมูแบบมันดูตื่นตาตื่นใจว่าเราไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนว่าจะมีไม้ตาลจะจะทำอย่างนี้ได้อะไรประมาณนี้เออ เห็นแล้วสวยสวยมาก
จากพระอุโบสถไม้ตาลนะคะไปต่อกันที่พระอุโบสถไม้สักทองทั้งหลังของวัดอ่าวน้อยหรือวัดถ้ำพระนอนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าวัดนี้เขาจะตั้งอยู่ในตัวเมืองซึ่งเป็นพระอุโบสถไม้สักทรงไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยและน่าจะเป็นพระอุโบสถแห่งเดียวที่มีภาพแกะสลักเรื่องราวพุทธประวัติด้วยไม้สัก ภายในก็ประดิษฐานพระพุทธรูปหยกขาวจากมันเดเลประเทศพม่าด้านหน้าก็มีพญานาคเก้าเศียรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเช่นเดียวกันค่ะ และถ้าหากว่านักท่องเที่ยวสามารถขึ้นบันไดจำนวน สองร้อยแปดสิบ ขั้นได้สำเร็จก็จะสามารถนมัสการพระพุทธไสยาสน์ขนาดใหญ่สององค์อันมีความสวยงามในถ้ำพระนอนที่ตั้งอยู่บนภูเขาถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการเดินทางไปไหว้พระที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เลยทีเดียวค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือคัดข่าวดีในค่ำวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการของเราได้ค่ะ แล้วก็ส่งเรื่องราวดีๆให้กับเราผ่านทางแฟนเพจนะคะ คัดข่าวดี Tree Family ค่ะ และยังสามารถรับชมรายการสด และรายการย้อนหลังของครอบครัวข่าวจากทั้ง สี่ สถานี ไม่ว่าจะเป็นช่อง สาม Regional ช่อง สาม Family หมายเลข สิบสาม ช่อง สาม เอส ดี หมายเลข ยี่สิบแปด และช่อง สาม เอช ดี หมายเลข สามสิบสาม ผ่านทางเว็บไซต์ครอบครัวข่าวและแอปพลิเคชันครอบครัวข่าวด้วยค่ะค่ำนี้ดิฉันศศิชา รัตนถาวร พร้อมด้วยทีมงานคัดข่าวดีทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ